ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย คอร์ไฟ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลเข้มข้นถึง ห้า ชนิด วีกลาส อัลฟาฟา ผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลิน่า เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน เอ็ม ซี ที และโคเอนไซม์ คิว เท็น สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า มูลนิธิร่วมกตัญญูลุยถวายพระปางมารวิชัยพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่สามสาขาแพร่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ศาลาการเปรียญวัดต้นผึ้งสามัคคีตำบลคู่พงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดยดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธินางภาวิณีปาลวัฒน์รองผู้จัดการมูลนิธินางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขาธิการมูลนิธิและเหล่าศิลปินดาราโดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ยาวลูกหยีนุ้ยเกศลินเอกทวัฒกุลหน่อยอุศนียาพรผลเจริญแอนหทัยราชและผู้บริหารบริษัทกรุงสยามหรือเครื่องดื่มคอมมานโดและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางมาถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง ห้าสิบเก้า นิ้วที่ได้หล่อขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม เนื่องในวาระครบ ห้าสิบ ปีมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาและชาวบ้านพื้นที่ให้การต้อนรับนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแมสแอลกอฮอล์ให้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามสาขาแพร่กรมป่าไม้จำนวน สี่ร้อย ชุดเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก่อนจะร่วมกันปลูกป่าในโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีราชาภิเษกร่วมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่หนึ่งร้อยล้านต้นโดยมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยมีทางด้านนายชาตรีสัตธรรมนุวงศ์ผอ.ส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามสาขาแพร่กรมป่าไม้ให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ตอนนี้นะครับทาง
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
แป๊ะแป๊ะต้นหลังมีมากอยู่แล้ว
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย คอร์ไฟ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลเข้มข้นถึง ห้า ชนิด วีกลาส อัลฟาฟา ผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลิน่า เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน เอ็ม ซี ที และโคเอนไซม์ คิว เท็น สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด